วันนี้ก็มากินข้าวรวมญาติกันนะคะ ทุกครั้งที่ครอบครัวของเรานะคะ ญาติพี่น้องทุกคนที่ไปทำบุญทุกเทศกาลนะคะ หลังจากกลับจากทำบุญ เราก็จะมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตารวมญาติกันนะคะ ทุกครั้งไปนะคะ ที่ครอบครัวของเราญาติพี่น้องที่มากินข้าวร่วมกันนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ก็โต๊ะอาจจะเล็กไปนะ เพราะว่าคนเยอะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะ มีความสุขกับการกิน คือยืนกินก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ ทุกคนมีความสุขที่ได้กินข้าวร่วมกันนะคะ เพราะก็ไม่ได้กินร่วมกันบ่อยนอกจากเทศกาลทำบุญ ก็จะกลับมาแวะบ้านพ่อแล้วก็กินข้าวร่วมกันนะคะ พูดคุยกันนะคะ